เปลี่ยนกล้อง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับอาจารย์ฟาโรจิวนะคะ แม่หมอไพ่ยี่จริงนะคะ แห่งวงการโหราศาสตร์นะคะ วันนี้เราได้พาลูกศิษย์นะคะมาเยี่ยมเยียนหลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่แห่งดินแดนอีสานนะคะ ผู้มีใจเปี่ยมล้นนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเมตตานะคะ ต่อทุกๆคนที่ได้เข้ามาเยี่ยมนะคะ วันนี้เราก็มีความปลื้มปิติ เพราะว่ามาในงานพุทธาภิเษกนะคะ มนุษย์แล้วก็ได้มากราบสักการะบูชารวมถึงได้มาทำพิธีครอบเศียรนะคะ ได้มาเจอหลวงปู่ฤาษีลิงเผือกนะคะ แม่ฤาษีภักดินีนะคะ ที่อยู่ในภาพนี้ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีจิตใจงดงามนะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่นพเก้าด้วย วันนี้อาจารย์ฟาโรจิวนะคะ ก็รู้สึกปลื้มปิตินะคะ ที่ได้พาลูกศิษย์มาจากแดนไกล ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์นะคะรวมถึงคุณดานะคะที่มาจากต่างประเทศนะคะ คุณเก๋นะคะ นางธนาคารนะคะ รวมถึงคุณเจนะคะทำธุรกิจค้าขายแล้วก็ มีทั้งคุณแม่คุณพ่อก็ได้มาเยี่ยมเยียน วันนี้อยากจะให้หลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่นะคะ ช่วยฝาก ทุกๆคนสักนิดนึงนะคะสำหรับงานนี้ที่ได้มาเยี่ยมเยียนวันนี้ค่ะ
ก็เจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่ได้ต่าง เข้าจิตเป็นใจนะครับในการดำรงชีพสัมมาชีวะต่างๆก็ดีกล่าวถึงว่าการทำคุณทำบุญและการทำงานต้องสัมพันธ์กันไม่ว่า จิตใจร่างกายจะต้องปกติทุกอย่างเมื่อเรามีสติเราไม่ขาดสติสิ่งที่ได้รับมาก็คือสิ่งที่ดีจงยึดมั่นถือมั่นใน พระพุทธองค์คือพระพุทธเจ้าของเราครับคำว่าพุทโธให้ทุกคนควรทราบเอาไว้ทำอะไรก็ช่างทำอะไรก็ตามที่ทำการใหญ่ถ้าเราไม่มีสติขาดสติ ประมาทเราจะไม่ได้สิ่งที่เราคาดเอาไว้เจริญพร
ค่ะก็อยากฝากกันไว้สักนิดนะคะสำหรับลูกศิษย์ลูกหานะคะที่ต้องการมากราบสักการะบูชาหลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่แห่งดินแดนอีสานนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้กับอาจารย์ฟาโรจิวนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ฤาษีลิงใหญ่ และเราจะอยากจะบอกว่าทุกรายได้นะคะ ส่วนหนึ่งเราก็จะมาถวายวัด เพื่อดำรงบำรุงพุทธศาสนาให้อยู่รอดนะคะ แล้วรวมถึงให้ทุกคนมีตบะบารมี ขอให้ทุกคนนะคะเร่งสร้างความดีปฏิบัติดีนะคะ สิ่งที่ดีก็จะมาเกิดผล ขอให้ทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปแล้วก็กดไลค์ขอให้รวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ขอให้ร่ำรวยนะคะ รวยเร็ว รวยรวดรวยแรง และรวยกันในทุกๆภพทุกๆชาติ เจริญกันทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ติดต่อ 0890000154 และ Facebook นะคะ ฐิตารีย์ ชัยคุณทวีชลธรได้ทุกเมื่อนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม